สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับจาก Lucky Sound นะครับ วันนี้พามาชมรถน่ารักน่ารักอีกแล้วนะครับ เป็น Daihatsu นะครับผมตัวนี้อ่า Daihatsu Canbus นะครับผม คันนี้เข้ามาทำอะไรนะครับ ก็คันนี้เข้ามาติดตั้งนะครับจอ Android นะครับผมขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เข้าหน้ากากเดิมนะครับ เข้าช่องเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ ที่พิเศษกว่านั้นก็คือติดตั้งกล้องรอบคันนะครับของ Data System นะครับผม จอ Android ตัวนี้เป็นของ D-Car ก่อนนะครับผมโอเคแล้วก็กล้องรอบคันเป็นของ Data System นะครับผม รถเล็กนะครับ แต่ต้องการความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ กล้องตัวนี้เป็นกล้องบันทึกด้วยนะครับผมบันทึกเหตุการณ์ทั้ง สี่ เลนเลยนะครับ ผ่านผ่าน ยู เอส บี นะครับผมก็ครับ ยู เอส บี จะอยู่ในเก๊ะข้างซ้ายนี่นะครับผมก็ จะเป็น ยู เอส บี สำหรับบันทึกเหตุการณ์ แล้วก็ ยู เอส บี ของจอ Android นะครับสำหรับเล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ากล้องรอบคันทำงานยังไงนะครับ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับผม ก็ภาพก็ขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายเป็น Bird Eye View นะครับ ด้านขวาเป็นกล้อง กล้องหลังนะครับผม พอเราเดินหน้านะครับ ก็จะเป็นสวิตช์เป็นกล้องหน้านะครับ ขณะเราขับขี่ก็จะเป็น แบบนี้นะครับผมเป็นกล้องหน้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะตัดนะครับผม แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับผม ก็จะเห็นด้านด้านข้างนะครับผม ตามไฟเลี้ยวเลยนะครับไม่ว่าจะเปิดซ้ายเปิดขวา นะครับโอเค ถ้าเราหยุดก็จะเป็นกล้องหน้าให้เราแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของ Lucky Sound ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ